เมียโทรตามแน่นอนเลย
ใครวิ่งอยู่น่ะ
เอาไว้เล่นดีกว่า
เฮ้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่งเอ้า วิ่งเข้าโลบีหนึ่ง
ตาย
ไม่ตายเจ็บ
เปิดประตู
บนราคาบนราคา
ตาย
สวย
ไป
เห็นซอมบี้วิ่งเข้าไปตรงนู้นนะ
เจอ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 
เดี๋ยวพี่ไม่ไหน
ไหนตรงไหนตรงไหนตรงไหน
มันวิ่งมาจากนั่นแหละ
ไอ้ตัววิ่งเอารถเนี่ย
เฮ้ยพี่โดนพี่โดนยิงพี่โดนยิงพี่โดนยิง
จากตรงไหน
เฮียเจอแล้ว
จากไหนอะ
นี่ใช่ไหม เอาเรียก
พี่แบ็คอะไรจะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บาสบาสบาสมันเอา
อยู่ตรงไหนเนี่ย
เออใครโดน
ไอ้เหี้ย
รันเวย์รันเวย์ เดี๋ยวมันเข้ากันแล้ว
ไอ้มันเจ็บมันเจ็บเจ็บ เจ็บตัวนึง
ตาย
เออ
ชั้นบนชั้นบนใช่ใช่ชั้นบนชั้นบนสุด
ขาดผมนะ ตายตายซีซั่นเอ็กตายตัวนึง
เยี่ยม มันปืนอะไรมันปืนอะไร
เดี๋ยว
ใช้ทนายไหม
เอเคเอเคเอเค
งั้นคนละตัวคนละตัว
อยู่ชั้นบนหัวได้มีป่ะไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
เฮ้ยใครยิงหัวไอ้เหี้ย
เสียงสไนอ่ะ
จะพอสื่อสารเปล่าวะ เอ้ยจับ เฮ้ยจากไหนกันแน่วะ
ตายทีเอ็กลงอาหารลงอาหารตายแล้วตายแล้ว
ตายตายเสียงเก้า
ไอ้ตรงชั้นลอยพี่เพียวไปเอาปืนมันยัง
เฮ้ย พี่ตายพี่ตาย
เฮ้ยตัวนี้ไปไหนอ่ะ
นี่มาทางข้างหลังพี่เพชร
มานี่
ชาร์จเลยชาร์จเลยเนี่ยแตกวะ
ออเดอร์หนึ่งสองแสน
สั่งผ้าสั่งไม้อะ
สั่งผ้าสั่งไว้เปล่า
เออสั่งผ้าสั่งไม้สั่งเตียง
สั่งปืนก็ได้
แต่มันสั่งตลอดเลยนะ
ก็ฟาร์มไว้ในวันเด็กไงพี่
จิมมี่แบ็กตาย
อยู่ข้างนอก
เสียงพี่
พี่เบา
ตัวอีกตัวเปี้ยวเปี้ยวเปี้ยวระวังอีกตัวนึงมี
เบาอ่ะไม่ได้ยินเลย อยู่ไหนอยู่ไหนฝั่งข้างบนเหรอ
ที่ออกเป็นรถต่อ
ข้างบนข้างบน
ข้างบนลงแล้ว
ตาย
เออ เข้ามาตาย
อยู่ข้างบนเหรอ เอาเลย
ไอตรงที่ ฝั่ง ฝั่งที่
อยู่หน้าพี่อ่ะ
รอดรอด เบนไปเก็บ
เฮ้ย
ไหนอะปืนเห็นแวบๆ
มันอยู่ตรงนี้ว่ะ เฮ้ยตรงนี้
ปืนเห็นแวบๆหายไปไหน
ตายสาม
ตายหมดปะพี่เพชร
โอ้พี่
ตายสามเหลืออีกเหลืออีก
ผมขยับไปใกล้ๆก่อนไก่ตั้มหมดเลยสองตัว
ตายสี่
โอ้โหแล้วเกิดไก่ไง สถานการณ์ตาม
อีกสองตัวอีกสองตัวสอง